สวัสดีครับทุกคนวันนี้นะครับผม บี เอ็ม จาก GMC นะครับแน่นอนว่าวันนี้เราไม่ได้อยู่ที่ไหนไกลเลย เราอยู่ที่ The Up พระรามสามครับผมเราจะพามาดู GMC Suit Studio นะครับที่ตั้งอยู่ที่ The Up พระรามสามถนนนราธิวาสนะครับอยู่ใกล้ๆกับสาทรแหล่งออฟฟิศแหล่งชุมชนคนวัยรุ่นนะครับก็เดี๋ยววันนี้เรามาดูกันเลยว่าร้านที่สาขานี้เนี่ยเป็นยังไงกว้างขวางขนาดไหนนะครับเดี๋ยวเราไปชมกันเลย ตามผมมาครับตามผมมามา ที่นี่มีอะไรบ้างเหรอ เป็นแหล่ง community อ่ะ มีของกิน มี เค เอฟ ซี มีชากาลิกิเนาะ อย่างหนึ่งที่ดีที่นี่คือที่จอดรถฟรีครับ
อืม
เป็นที่จอดรถในร่มแล้วก็ฟรี ก็เดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่า เริ่มที่รองเท้าก่อน คือร้านเราอ่ะมีรองเท้าเป็นแบรนด์ของเราเองนะครับ ก็จะมีทุกแบบเลยที่จะใส่กับสูทแต่ละชนิดได้ แล้วก็โซนนี้ก็จะเป็นมีให้ผ้าให้เลือก มีตัวอย่างสูทนะครับ ช่วงนี้ก็จะเป็นนี่ จะเป็นเล่มผ้า แล้วก็เลือกตัวอย่างผ้าจากตรงนี้ได้เลย
อืม
เดี๋ยวพาน้องการไปดูมุมนี้ ตรงนี้จะพวกอ c เซสซอรี่นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกัน มันจะมีอ c เซสซอรี่ ต่อไปอยู่ที่ด้านหลังเลย ก็จะมีมุมเครื่องดื่ม
ค่ะ
ขนมนะฮะ แล้วก็ที่นั่งสำหรับนั่งชิลนั่งรอนะครับ อันนี้ก็จะเป็นส่วนที่แขวนสูทของลูกค้านะครับ แล้วก็จะเป็นสูทสำเร็จต่างๆ
ค่ะ
หลายคนเข้าใจผิดว่าสูทสั่งตัดเป็นวัดตัวเนี่ย บางทีมันต้องเป็นหมื่น แต่จริงๆแล้วคือร้านเราเริ่มต้น สี่พันห้าร้อย นะครับ ก็คือจะขึ้นอยู่กับเกรดผ้า
อ๋ออยู่ที่เกรดผ้า
ใช่ ก็ถามว่าผ้า สี่พันห้าร้อย มันไม่ดีหรอ มันไม่ใช่ ถ้าเราอยากได้ผ้าที่มันดีมาก เราก็ต้องเพิ่มขึ้นไป แต่ cutting อะไรเหมือนกันหมด น่าจะมีหลายคนสงสัยแล้วว่าตัดสูทตัวหนึ่งอย่างเงี้ยใช้เวลาเท่าไหร่ ตอนเป็นยังไงบ้าง สูทตัวหนึ่งก็คือตัดเนี่ยปกติแล้วมันจะมี สาม ครั้งที่จะเจอกัน จะมีวัดตัวเนาะ
ค่ะ
มี fitting วันหนึ่ง แล้วก็สุดท้ายก็คือนัดรับชุด
อ่าฮะ
ทั้งหมดจะเจอกัน สาม ครั้ง โดย สาม ครั้งเนี่ยระยะเวลาทั้งหมดประมาณ สิบ วัน แต่ว่าถ้าด่วนกว่านั้นเนี่ยด่วนสุดของเราคือ สองถึงสาม วันครับ
อ๋อไวมาก
ก็คือตัดมุดวันนี้วันพุธตัดวันนี้วันเสาร์ได้ใส่แล้ว
คือวันนี้วัดตัวแล้วก็ตัดเลยอย่างเงี้ยเหรออืม
ใช่ใช่ใช่ครับคือเราอาจจะข้ามช่วงของ fitting ไปก่อนหมายถึงว่าตัดทำเสร็จเลยแต่ว่าหลังจากนั้นสมมุติว่าไปงานเสร็จแล้วปุ๊บเนี่ยเราเอากลับมาให้ช่างเก็บรายละเอียดอีกนิดหน่อยได้
ก็คือลองหรือว่ายังไงอ่า ค่ะ
ปกติเนี่ยเราจะตัดสูททั้งเสื้อและกางเกงเนาะ หรือบางคนอยากตัดเป็น blazer ที่เป็นสูทเฉยๆก็ได้กางเกงอย่างเดียวก็ได้
อ๋อ
เสื้อเชิ้ตแล้วก็แน่นอนกระโปรงเราก็ตัดนะครับ
ค่ะ
กระโปรงแยกอย่างเดียวก็ได้
ค่ะ เราจะดูยังไงคะว่าเราจะเหมาะไหม
เข้ากับเราไหมอะไรอย่างงี้ใช่ไหม่อ๋อไม่
ใช
อันนั้นไม่ต้องห่วงเลยครับ คือเราจะมีพี่ๆที่ร้านเนี่ยคอยดูดีไซน์
ค่ะ
เขาจะดูให้เลยว่าผ้าตัวนี้เหมาะกับเราไหม ในส่วนนี้จะมีคนช่วยแนะนำตั้งแต่ต้นจนจบ
การมาร้านต้องมายังไงคะ
อันนี้สะดวกมากเลยครับ ก็คือถ้าเรามารถเนี่ย ก็คือลงทางด่วนสาธุประดิษฐ์เลย
ค่ะ
อยู่เลนกลางข้ามสะพานมาปุ๊บเลยเซ็นทรัลพระรามสามนะครับ ก็คือดีอัพอยู่ซ้ายมือเลย
อ่ะ
มีที่จอดรถเรียบร้อยฟรีนะครับ แล้วก็ช่องทางสาธารณะเนาะ
ทาง
ก็จะมีนั่ง
ใช่
บี ที เอส ครับ ขึ้น บี ที เอส อะไรก็ได้มาลงที่ช่องนนทรีย์ครับ แล้วก็ต่อ บี อาร์ ที มาลงที่ถนนจันทร์
ค่ะ
ก็คือจะใกล้ๆเลย แต่ทางร้านนะครับ ถ้าใครเอาเรือมาไม่ถึงนะครับแถวนี้ไม่มีคลองไม่
แล้วเดินมาได้ไหมคะ
มันมันไม่ได้ครับเดี๋ยวพี่เดินไปรับแล้วก็เดินมาด้วยเนี่ย
ขับไปรับได้ไหมคะ
ได้ครับพี่ขับอีแตนนะไปปะไปปะ
<laughs> ช่องทางการติดตามของร้านต้องไปดูที่ไหน
search ได้เลยครับ Google GMC มีทั้ง
ค่ะ
Google Review มีทั้งพันทิปคือเรามีเว็บไซต์ของเราด้วย มีที่แชร์ข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องสูท Facebook ครับพิมพ์ GMC Style ก็เจอ Instagram สามารถไปเลือกดูรูปว่าอยากอยากได้แบบนี้หรือสูทแล้วเราตัดประมาณไหนอะไรเงี้ยก็เข้าไปดูได้
ค่ะ ค่ะสำหรับใครที่อยากมีสูทดีๆสักตัวนะคะ แล้วก็ใส่เข้ากับตัวเองแล้วก็มั่นใจแน่นอนนะคะ มาที่ GMC Studio เลยนะคะ ถ้าอยากให้การมาดูแล ถ้าการว่างกันก็จะมาดูแลให้นะ ก็อยากจะมีพี่ๆที่ร้านคอยดูแลทุกขั้นตอนจน
เราจะดูแลตลอด ได้รับชุด
อ่า
ก็คือร้านเราก็มีประมาณนี้เนาะเดินทางสะดวกสบายมีทุกอย่างอำนวยความสะดวกให้นะครับยังไงก็ฝากคลิปนี้ด้วยแล้วก็กดไลค์กดแชร์นะครับฝาก subscribe แล้วก็ถ้าใครมีความเห็นอะไรไงก็คอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้เลยครับพวกเราอ่านทุกคอมเมนต์แน่นอนสำหรับวันนี้ก็เดี๋ยวลากันไปก่อนครับบ๊ายบายครับเจอกันคลิปหน้าครับผม
ค่ะ บ๊ายบายค่ะ